ครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการใช้ประโยชน์จากอินเทอร์เน็ต ในการ มา ฝึกหรือว่าเรียนรู้การ ออกเสียงนะครับจากรายการทีวีจริงนะครับ อันดับแรกที่เจอก็คือเรา ไปที่ Google แล้วก็ไปพิมพ์คำว่า สคริปต์นะครับซึ่งก็เป็น รายการ สนทนาครับในที่นี้ <coughs> ผมเลือกรายการทีวี Married with Children เพราะว่าเห็นว่ามันมี สคริปต์ จำนวนมากนะครับที่เห็นเนี่ยเต็มไปหมดเลย ความหมายของผมก็คือจะดึงตัว เจ้าสคริปต์เอาเป็นว่าอันหนึ่งอย่างเช่น Pilot นะครับนี่ก็คือ บทสนทนาทั้งหมดเลยเหมือนสคริปต์ของ ที่เราจะไปแสดงหนังแสดงละครกันเนี่ยนะครับ ผมดึงมาแล้วก็มา Copy นะครับลงไป Ctrl V นะครับเก็บเอาไว้ ซึ่งนักศึกษาก็จะเซฟ ครับ แล้วก็มาลองอ่านดูแต่ละคำและพร้อมกับความหมาย ความหมายตรงไหนไม่รู้ เราก็ไปที่ Google นะครับ อยู่ที่ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ปลายนิ้ว ครับอาจจะมีแสลงที่เราไม่เข้าใจหรือว่าอาจจะมีคำศัพท์ที่เราไม่เข้าใจเราก็อาจจะมีสมุดแล้วก็มาจด ครับดูซิว่าวันหนึ่งเนี่ย เราศึกษาภาษาอังกฤษอะไร มาได้มากน้อยแค่ไหน อย่างเช่นคำนี้ smugly นะครับเราไม่รู้ว่าคืออะไรก็ไฮไลท์ซะ Ctrl C ไปที่ กับ Google ก็ไม่ต้องการอะไรมากนอกจาก access หรือว่าการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตนะครับให้ได้เร็ว Ctrl V ไปซะแล้วเรา ก็พิมพ์คำว่าแปลว่านะครับเราก็จะรู้ความหมาย ก็เลือกเอานะครับเราอาจจะบอกว่าเป็น adjective เป็น verb เป็นอะไรนะครับนั่นคือผลพลอยได้ที่เกิดขึ้น ทีนี้กลับมาที่สคริปต์ ของ Married with Children ครับเราก็จะไปที่หนัง นะครับซึ่งผม ทุกคนก็ไปที่ YouTube นะครับแล้วก็เลือกรายการที่เป็น ตอนนั่นแหละนะครับเมื่อกี้เราพิมพ์ว่า Married with Children Married นะครับ with Children DREN แล้วก็เราเลือก episode นะครับหรือตอน pilot ทีนี้ในสิ่งที่มีเนี่ยนะครับเมื่อเราคลิกเข้าไปซะ ตัวนี้เองเนี่ยเราสามารถเก็บเข้าไปไว้นะครับ ในคอมพิวเตอร์ของเราได้โดยการ อันนี้ copy link ที่เราต้องการ โปรแกรมดาวน์โหลด YouTube เนี่ยสามารถ search หาจาก อินเทอร์เน็ตได้ สิ่งที่ผมใช้ตัวนี้ก็คือเป็น Free Studio นะครับ ก็ทำให้การดาวน์โหลดเนี่ยใช้งานได้ค่อนข้างที่จะเสถียรนะครับหลังจากนั้นสิ่งที่แนะนำก็คืออย่างตัวนี้นะครับ พูดถึง Free Studio ก่อน เมื่อผม Copy Link แล้วเนี่ย ผมก็กด Paste เข้าไป แล้วไอ้ตัวลิงก์นะครับที่พร้อมที่จะดาวน์โหลดเข้าที่ไอ้ตัวคอมพิวเตอร์เนี่ย ผมก็คือกดนะครับไปที่ลูกศรตรงจุดนี้ ทีนี้สิ่งที่เราทำได้ง่ายๆนะครับ เมื่อเราศึกษาไอ้ตัวสคริปต์เรียบร้อยแล้วจากที่ผมนะครับ Copy แล้วก็มา Paste พร้อมกับเซฟไว้ใน Microsoft Word อะไรต่างๆเนี่ย เราก็สามารถดูบทสนทนานะครับตามรายการที่นะครับเริ่มตั้งแต่แรกก็จะบอกรายละเอียดว่าเขาทำอะไรกันก่อนพอกดปั๊บพอบทสนทนาเขาพูดอะไรมาเนี่ยเราก็สามารถดูตามหรือว่าเราจะดูชุดนี้ไปก่อนนะครับว่าเขาพูดถึงอะไรรายการเป็นยังไงบ้างนะครับเนื้อหาแล้วเราก็อาจจะเปิดดูเฉพาะหน้าต่าง YouTube ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราได้สำเนียงนะครับของอเมริกันตรงๆ พร้อมสแลงพร้อมคำศัพท์ต่างๆ เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับ all in one นะครับพร้อมจะได้เห็นชีวิตการเป็นอยู่ของคนยุโรปที่มีมาตรฐานชีวิตสูง แล้วก็บางครั้งอาจจะไปเจอรายการที่แสดงถึงทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจ เกิดแรงกระตุ้นครับในส่วนนี้ Married with Children ก็ทำให้เราแบบ enjoy ก็คือ relax เนื่องจากเป็นรายการที่ออกมาแนวตลกตลกครับ วันนี้ก็คงแค่นี้คอยติดตามกันต่อไปครับสวัสดีครับ